สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การบ้านฝึกอ่านสระอูที่คุณครูใหม่ได้ให้เด็กๆไปฝึกอ่านกัน เด็กๆหลายๆคนนะคะ ผู้ปกครองได้ฝึกอ่านไปบ้างแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูใหม่จะพาเด็กๆทุกคนไปรู้จักกับสระอูกันค่ะ แต่ก่อนอื่นคุณครูใหม่จะพาเด็กๆไปรู้จักสระอู ผ่านบทเพลงสระอูกันก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั้นอยู่ที่ใดสระอู นั้นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้ เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั้นอยู่ที่ใดสระอู นั้นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้ เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงสระอู เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำที่ผสมด้วยสระอู มีมากมายหลากหลายคำเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูใหม่จะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนรู้และฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอู ไปพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ สระอู สระอู อ่านว่าอู สระอู เป็นสระเสียงยาว เขียนอยู่ใต้พยัญชนะต้น ตัวอย่างเช่น งออูงู หออูหู ดออูดู เป็นต้นค่ะ ต่อไปเราจะไปดูวิธีการเขียนสระอู จากคลิปวิดีโอนี้กันนะคะ
สระอูมีวิธีการเขียนแบบนี้ครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการเขียนสระอู เป็นยังไงกันบ้างคะ การเขียนสระอูไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะไปฝึกอ่านและสะกดคำที่ผสมด้วยสระอูกันค่ะ คำแรกนะคะ ปอ อู ปู คำต่อมาค่ะ ถอ อู ถู คอ อู คู รอ อู รู ดอ อู ดู ชอ อู ชู งอ อู งู หอ อู หู ถอ อู ถู ขอ อา ขา ถู ขา หอ อู หู กอ อา กา หู กา ดอ อู ดู งอ อู งู ดู งู ปอ อู ปู นอ อา นา ปู นา พอ อู ภู ผอ อา ผา ภูผา สอ อา สา คอ อู คู สาคู ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอา สระอี และสระอู เป็นคำกันค่ะ จากภาพนะคะ ก่อนหน้าที่เด็กๆนะคะ จะไปฝึกอ่านกันนะคะ คุณครูใหม่นะคะ ก็อยากให้เด็กๆเนี่ยลองสังเกตจากภาพนี้ เด็กๆบอกกันได้ไหมคะว่าสถานที่ในภาพนี้คือที่ไหนคะ เด็กๆตอบกันได้หรือเปล่าเอ่ย อ่า หลายคนนะคะตอบได้นะคะว่าสถานที่นี้ก็คือนานั่นเองค่ะ ในนาเป็นสถานที่ที่เราเอาไว้ปลูกข้าว และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หลายชนิดเลยนะคะ เช่น ปู งู และกา เป็นต้นค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านประโยคจากภาพนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ อามีนา นามีงู นามีปู กาดูปู งูดูปู ภาพต่อมานะคะ ในภาพนี้นะคะ เราจะเห็นเด็กผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีชมพูนะคะ เด็กคนนี้เธอมีชื่อว่ามานีค่ะ มานีเธออยู่กับสัตว์สามชนิดนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสัตว์สามชนิดในภาพนี้มีตัวอะไรบ้างคะ ตอบกันได้หรือเปล่าเอ่ย ในภาพนี้นะคะ ก็จะมีงู ปู แล้วก็หมานะคะ ที่ชื่อว่าเจ้าโตนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆไปในนาเด็กเจองูนะคะ เด็กๆจะต้องหนีนะคะ หรือไม่ก็ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ไปจับงูเล่นนะคะ เพราะว่างูเนี่ยเป็นสัตว์ที่อันตรายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านประโยคจากภาพนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ มานี มานา มานี มาหาอา มานี มาดูปู มานี มาดูงู มานี หารูปู ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับการเรียนเรื่องสระอู การฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอู เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆต้องฝึกอ่านและหมั่นทบทวนบ่อยๆนะคะ รับรองเลยค่ะว่าเด็กๆจะอ่านเก่งขึ้นแน่นอนค่ะ สู้ๆนะคะ สำหรับวันนี้ครูใหม่ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ